สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับมื้อนี้อยู่กับโฮมสแต็กคือเก่านะครับผม เฮ้ยยามมื้อแลงครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่ง ประตูครับ ประตูครับประตูรั้วนี่แหละครับประตูรั้วบ้านเฮาครับผม นี่นะครับผมประตูรั้วของโฮมสแต็กครับ นี่เฮ็ดใหม่ๆเลยพี่น้องครับพร้อมกำแพงครับผมพี่น้องครับ สีงามบ่พี่น้องครับ เป็นไดเป็นได เอาเดี๋ยวสิปิดให้เบิ่ง ประตูนะครับขนาด4เมตรนะครับ ชึบ ชึบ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 นี่ นะครับพี่น้องประตูใหม่ของโฮมสแต็กครับนี่ครับงามบ่ นี่ครับ งบประมาณดีครับพี่น้องหากคนสนใจนะครับสนใจอยากสอบถามในการทำนะครับผม นี่ข้างหลังมีหมองจอดพร้อมครับ stopper นะครับเอิ้นเป็นภาษาอังกฤษ จักแม่นบ่บุล่ะก็ขี้เดาไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับพี่น้องเอา งบประมาณในการทำนะครับ ทั้งกำแพงและก็ประตูนะครับผม 20,000 บาทนะครับผมกำแพงก็สิตกอยู่ดอกวัง 5,000 นี่ล่ะ 5,000 6,000 ประตูเฉพาะประตูนี่โครงเหล็กนะครับผมก็สิตกไปอยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะครับเพราะว่าเราใส่เหล็กอย่างหนานะครับผมอันนี้สีก็เก็บบ่ทันเรียบร้อยนะครับเราก็เฮ็ดเดี๋ยวมื้อนี้ ยามเช้านะครับยามมื้อแลงก็ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม โอ้กำแพงฝนตกใส่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ กำแพงขนาด2เมตรนะครับ2เมตร สูง3เมตร กว้าง2เมตรนะครับ นี่กำแพงมองนี้เราก็ใส่เหล็กนะครับ เป็นเหล็กชนิดเดียวกันกับประตู ใส่เหล็กหนา3และหนา2นะครับ หนาอยู่เด้พี่น้องหนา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 แห้ง นี่ครับ ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดกะ ลองเบิ่งได้ครับ รูปแบบแบบนี้ โอ้ลืมพาออกไปเบิ่งข้างหน้าเว้ย เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งข้างหน้าเอ้านี่พี่น้องให้ชม การระบบ การเคลื่อนตัวของประตูเฮานะครับมีลูกกงลูกกลิ้งครบทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวออกไปข้างนอก นี่ครับ มีสิงห์นำครับพี่น้องนี่เห็นบ่ งามครับงามงาม สีสไตล์โมเดิร์นโมเดิร์นจังหน่อยครับบ้านนอกก็โมเดิร์นเป็นเด้อครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่งประตูใหม่ซื่อหรอครับบ่มีหยังหลายหรอกครับพี่น้อง ก็ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โฮมสแต็กนำเด้อครับ เดี๋ยวมีหยังใหม่ๆสิลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ